เอาเริ่มได้
สวัสดีค่ะยายรวยพาจวด ช่อง Music Channel มาพ้อกันอยู่หม่องเก่าเด้อพี่น้องมื้อนี้กินอันหม่าล่า กับถั่วต้ม อยู่หม่องเก่านี่แหละพี่น้องเพราะว่าขายทางนอกบ่ได้มันยุ่งหลาย มาจวด
เอาแซ่บบ่หม่าล่าซิมดูร้านนี่ ซื้อมาเด้อบ่ได้เฮ็ดเอา
ซื้อมาพี่น้องมันค่ำมันเฮ็ดบ่ได้ ก็เลยซื้อเอา มันใส่พริกป่นเตี่ย
ผงหม่าล่าเนี่ย ก็คือพริกป่นล่ะผงหม่าล่า
ร้านเจ้าคือจังเป็นหิน
อ๋อคนละเจ้า
เผ็ดๆคนละเจ้าคนละสูตรจ้ะ
สูตรมั่วมั้งสูตรมั่วมั้งเนี่ยมันร้านใหม่
แซ่บอยู่ บ่เผ็ดปานใด สูตรมั่ว
<laughs> มันเลยบ่หิน
<laughs> มันบ่หินมันบ่เผ็ดแห้งนะ
เอาตากล้องไปแต่งตัวกันเด้อ เดี๋ยวจังสิมากินน้ำ
มาพี่น้องมาจวดจวด ผักกะไร ผักกะเมีบักแตง ผักสลัด
จวดเลยเฮา สวัสดีครับกดติดตามให้น้ำเด้อครับเด้อมื้อนี้กินหม่าล่าครับเมนูง่ายๆครับซื้อมาครับบ่ได้เฮ็ดครับ เลิกงานค่ำครับ
มันเลิกงานค่ำ
ก็ได้กินค่ำ
ตากล้องเลิกค่ำเลยบ่ได้เฮ็ดอีหยัง
โอ้บักถั่วขึ้นหน่วย แน่นตึกถั่ว
เนี่ยมันเต็มอยู่
ถ้าบ่มันลดปริมาณลง มะแตง เยอะเลย นั่นปูอัด
อันนี้ปูใช่ไหม
ปูอัด
ปูอัด กินปูก่อนพี่น้อง
นี่ สาหร่ายทะเล มันหุ่นเห็นด้วยเห็นหน่อย
มันกินหน่อย
ใส่หม่าล่าหน่อย
ๆใส่หน่อย
สาหร่ายทะเลห่ออย่างบ่ฮู้จักชื่อมันดอก
นั่น หยังบ่
แล้วยังหมูยอ
แม่นอยู่หมูยอ
ปลาห่อ ห่อบนเส้น
ใส่พริกหน่อย
มันใส่น้ำจิ้มอะไรหน่อย
จิ้มหม่าล่ามันไว้ ออกดังหินพุ่นแล้ว
อยากลองร้านใหม่ ร้านเก่าหูรสชาติมันแล้วคนต่อคิวหลายคน <laughs>
ไว้
ย้อนขี้คร้านต่อคิว
แม่น
มันก็แซ่บแล้วไปต่อคิว
แซ่บร้านเก่า
เดี๋ยวลองร้านใหม่
ไปซื้อมากิน
ฮอทดอก ซื้อไปย่างเองเลย ลงมาล่ากันไม่ขาย
เรียบ
ตัวก็ตรงดีแท้ มันปลูกแนวใดของมันบัดตรงที่หมาย พูดอะ
เว้ยมันก็คัดเอาจนเวงจมมาขายเนาะ
มันบ่ขัดหรอก มันเอาเงินไหลไว้ในดิน อันนี้อย่าง
กินแต่ผักสดแล้ว
หมูยอแน่ๆเลยแบบนี้
เราก็จะ
หมูยออยู่
โอ้ย ก็ได้ไงเหรอวะ
หมูยอ
อันนี้แม่นปะเนี่ย
ตายแล้วไอ้วุ้นเส้นนะ
วุ้นเส้นปะ
สาหร่ายห่อหมูวุ้นเส้น
หมูวุ้นเส้น แซ่บด้วย
ใช่ครับ ถ้าเราคนมามักเผ็ดเด้อ ร้านมันร้านที่แซ่บมันเผ็ด ร้านน่ะ จำได้ว่าได้กี่ที่เขากินอ่ะ
เผ็ดจำ
เผ็ดแบบบะคูฮาเลย
เผ็ดแล้ววันนี้เขาก็บ่ต้องให้เขาเทใส่เขาก็ใส่ให้เขาใส่ถุงให้
แยก
แยก เขาก็มาจิ้มเอา
เผ็ด รถกับเฮียนราคาสำคัญวะ แต่ว่ารถผ่อนเบิด บ้านผ่อนบ่เบิดจักเทื่อ
แม่น รถมันก็7 ปีบ้านมันก็30 ปี
สลาดคักนะคนให้กูอะไร
สำหรับเงินกู้ สำหรับคนทุกข์แค่เฮานี่ บ่ได้อยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้เขาเรียกอะไรอันนี้ซูชิหรืออะไร อันนี้แซ่บเลย
แต่วันที่1กับวันที่16นั่นล่ะ
ความหวังของคนไทย
ความหวังของ คนทุกข์คนยากคือเฮานี่ล่ะ
ของหลายคนบ่แม่นเฮาผู้เดียว ความหวังของคนทั้งประเทศ
ความหวัง รอแต่วันที่1และวันที่16
แต่ยังใครอยู่ครับมีความหวังอยู่หรอกเดือนละ2 เทื่อ คนบ่มีความหวังก็คือคนตาย
แม่น เพราะอะไรให้เพราะอะไรตัวเจ้าของเพราะให้กำลังใจเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะ เศรษฐกิจมันย่ำแย่เนาะคนเมืองนี่หากินลำบาก
ห้อยชีวิตมีลุ้นบ่ <laughs> ชีวิตมีลุ้น
มีลุ้น
<laughs> ลุ้นคักลุ้นแน่ ลุ้นสุดเดือน
ลุ้นสุดเดือน
ผงมาล่าเต็มเลย
นี่มีหนังน้อยเนาะ
เขาหนัง หมู
หมูยอ
หมูแผ่น
เป็นแผ่น
หมูอัดแผ่นน่ะ บ่ฮู้จักซื้อมันเบิดส่วนอยู่นี่ฮู้จักเอาหยัง อันนี้ ใส่กรอกแบบมิชิด
ของกินห่างแซ่บเบิดล่ะ
น่าประชากับไม่อ่ะ ไม่ใช่พยายามเราคนเลือก
ของเขา บางร้านจะจิ้มยากมันก็แซ่บ อย่างน้อยนี่ก่อนอร่อยเนี่ยเนาะ
เท่าไหร่ทะเล
เนี่ย เลือกกินเอา
เห็ดมันบ่มีหลายอย่าง มีแต่เห็ดไอ้เข็มทอง บ่มีซุ่มเห็ดไอ้ต้นใหญ่ๆเห็ดหูหนูก็บ่มี
เฮ้ย มันคงก็มี
อันนี้ก็เอามาแล้วเห็ดหูหนู แซ่บ
แม่ชอบกินอย่างนั้น ชอบแบบมีเห็ด เห็ดหูหนู บอกว่ามันเป็นสมุนไพร
ผักมาเนี่ย
มันอย่างน้ออันนี้เนาะใหญ่เถอะเนาะ
กระกอกกระกอก
หากินปูอัดปูหยังไปจังซั่นแล้ว
มันปวดมันสองใหม่มันคือแบบ
เจ้
ก็พูดใหม่เลย
กินอันก้อนอร่อยไอ้เนี่ยสักก้อนละซั่นน่ะ
สาลาย เอาตายแล้วก็อิ่มแล้วห้างเลย
ไม่อิ่มแบบ
<laughs> เพิ่นบอกว่าเคยก็อิ่มหรอ
มันบ่เผ็ดนะมันบ่ปานใด
เป็นต้องกินบักแตงหลายบ่ก็อิ่ม
กินผักหลายแล้วมันดีแล้ว
แม่นอยู่หรอก เดี๋ยวกินตรงนี้หลายหรอก
กินจนจุ่มนี่หลายมันบ่ดี
มันอิ่ม <laughs> ไม่ได้
มันอิ่ม อิ่มโพด
เราไม่ใช่ในท้อง
เลยกินผักหลาย กินหน้าที่ไป
นะสิเจ้าอิ่มบ่ ฮะฮะ บ่ สิได้อิ่มแล้วบ่
มันได้พอละ
ไปเบิ่งให้
บ่ให้มันเกินหลายนะ
เออตัดออกเบิดละ
เจ้
จะหน่อย
จังไง
มันพออยู่
เพื่อตัดหม่องใดบ่ดีก็ตัดทิ้ง หม่องใดบ่ผิด พลาดประการใด เฮาก็ตัดทิ่มเนาะ
แนวแซ่บบักทั่วดิน
มันจะดินอะไรให้จอมเยี่ยม
มันหรอกมันยัง มันยังพี่น้อง
มันเยอะ
<laughs> น้องอึ่งยัง
ยามบ่แรง
ไอ้ใหญ่ๆเอาโดนแสบบ่ใหญ่
แต่กินบ่เบิดแล้วแม่จับบ้างจับบ้าง
หาหน่อยพี่เด้หน่อย
ไปหา
ใหญ่มันก็แสบจ้ะ
เจ้
แต่ว่าสิอิ่มเด้ใหญ่
เนื้ออิ่มเนี่ย
ตัวสาลายแสบ ห่อสาหร่าย
หาอันน้อย
เนี่ย
ๆมันใส่พริกหน่อยเนาะ
ฮะ
มันใส่พริกหน่อยมันเลยบ่จุดจัด
ว่าแมงว่าบ่เผ็ดบ่
บ่เผ็ด
ถ้ามาเผ็ดก็จะน้ำจิ้มหน่อย
มันเก็บหน่อย
น้ำจิ้มเหนียวๆมันหนันใส่หน่อย
เออ
มันเริ่มราดไหนบ่วะ
นะไม่บ่ถือสุด ไม่ค่ะไม่ทั้งแกมก็ใส่บ่ถือ
มาอีกปลาล่าเลยเด้อ อันว่าแล้ว
พอแล้วเจ๊ มันเขาข้ามมือหรือไปอยากคนเลย
รสสมพ่อแมน อันนี้แหละแซ่บกว่าหมูอันดำเนี่ย
นะ เนาะ มันหอมหมูละ
หอมสลายน้ำ
ไม่แล้วจักบาท
5 กับ 10ปนกัน น้อยๆกับ5
อันนี้สงสัย5
เดินละ5น้อยๆอันนั้นเถอะ
อันนี้สงสัย10 อันนี้ก็10
ว่าอันนี้ฮะ
จ้ะ
10ทุ่มเนี่ย
เอ๊ะหมดแล้วบัด
ลากก่อนเลย
เดี๋ยวนำก่อน
เป็นก่อนมันจะฆ่าข้อ
มันจะฆ่าข้อนำเบา จะล่าเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้า
ยิ้ม
สวัสดีเด้อค่ะเด้อ ให้ ท่านผู้ชมอยู่ดีมีแห้งเด้อกดติดตามกด Subscribe นำเลยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อตามนี้แหละเนาะเจอกันคลิปหน้าเนาะค่ะเด้อ
ครับลาแล้วครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมดูดีมีแห้งครับว่าจะได้บริสุภาพกะขอโทษขออภัยนะครับเด้อ ฝากกดติดตามด้วยครับเด้อสาธุ ไป
B A L F F.